Possitive Affirmation คำพูดทรงพลัง ทำงานกับจิตใจตัวเอง คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ คำพูดเชิงบวกมีผลต่อความเชื่อและการตัดสินใจ รวมไปถึงความรู้สึกของคุณ จงเชื่อในสิ่งที่คุณพูด จงตั้งใจที่จะพูดแต่คำที่ดีเท่านั้น ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังทุกการคิดและลงมือทำ ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ฉันมีวินัยในตัวเอง ความมั่นคงของชีวิตทำให้ฉันสบายใจ ความมั่นคงทางเวลาทำให้ฉันสบายใจ ความมั่นคงทางการเงินทำให้ฉันสบายใจ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนฉัน ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ฉันทรงพลังและสงบนิ่งในจิตใจทุกวัน ฉันมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ฉันโฟกัสทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำ ฉันมีโฟกัสจดจ่อที่เป็นเลิศ ฉันมีสติปัญญาและไหวพริบเป็นเลิศ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุข ฉันใช้ชีวิตด้วยความสงบจากภายใน ฉันสงบสุขกับชีวิต ฉันหายใจเข้าออกเป็นความสุขทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกเป็นความมั่งคั่งทุกวัน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองที่สุด ฉันรักและเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณที่ชีวิตฉันเป็นเลิศและงดงามเสมอ ฉันเปล่งประกายกับโลกใบนี้ ฉันเป็นที่รักกับทุกคน ฉันเป็นที่รักกับเพื่อนๆ ฉันเป็นที่รักกับลูกค้า ฉันเป็นที่รักของคนรักฉัน คนรักรักฉันที่สุด ฉันเป็นที่รักของครอบครัว ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันมีชีวิตที่ร่ำรวย ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและอิ่มเอม ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ ฉันยอมให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างอิสระ ฉันอนุญาตให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่มีทั้งหมดในโลกใบนี้ ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตเท่าไหร่ก็ได้ เงินก้อนใหญ่ถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันไว้ใจปัญญาเศรษฐีในตัวฉัน ฉันเต็มใจอ้าแขนให้ความร่ำรวยทุกวัน ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ทุกประสบการณ์ที่เข้ามา ฉันมีสติปัญญาอยู่กับปัจจุบัน ฉันตอบสนองอย่างเศรษฐี ฉันเคารพศักยภาพของตัวเอง ฉันรับรู้ความเก่งของตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกความสุขและความสำเร็จ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อมีความสุขและร่ำรวย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตื่นเต้น สนุก และท้าทาย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นเลิศเท่านั้น ฉันทรงพลังและสงบนิ่งในจิตใจ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบจากภายใน ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ฉันโฟกัสทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำ ฉันมีโฟกัสจดจ่อที่เป็นเลิศ ฉันมีสติปัญญาและไหวพริบเป็นเลิศ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุข ฉันใช้ชีวิตด้วยความสงบจากภายใน ฉันสงบสุขกับชีวิต ฉันหายใจเข้าออกเป็นความสุขทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกเป็นความมั่งคั่งทุกวัน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองที่สุด ฉันรักและเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณที่ชีวิตฉันเป็นเลิศและงดงามเสมอ ฉันเปล่งประกายกับโลกใบนี้ ฉันเป็นที่รักกับทุกคน ฉันเป็นที่รักกับเพื่อนๆ ฉันเป็นที่รักกับลูกค้า ฉันเป็นที่รักของคนรักฉัน คนรักรักฉันที่สุด ฉันเป็นที่รักของครอบครัว ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันมีชีวิตที่ร่ำรวย ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและอิ่มเอม ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ ฉันยอมให้สิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างอิสระ ฉันอนุญาตให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่มีทั้งหมดในโลกใบนี้ ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตเท่าไหร่ก็ได้ เงินก้อนใหญ่ถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันไว้ใจปัญญาเศรษฐีในตัวฉัน ฉันเต็มใจอ้าแขนให้ความร่ำรวยทุกวัน ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ทุกประสบการณ์ที่เข้ามา ฉันมีสติปัญญาอยู่กับปัจจุบัน ฉันตอบสนองอย่างเศรษฐี ฉันเคารพศักยภาพของตัวเอง ฉันรับรู้ความเก่งของตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกความสุขและความสำเร็จ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อมีความสุขและร่ำรวย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตื่นเต้น สนุก และท้าทาย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นเลิศเท่านั้น ฉันทรงพลังและสงบนิ่งในจิตใจ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบจากภายใน ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ฉันโฟกัสทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำ ฉันมีโฟกัสจดจ่อที่เป็นเลิศ ฉันมีสติปัญญาและไหวพริบเป็นเลิศ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุข ฉันใช้ชีวิตด้วยความสงบจากภายใน ฉันสงบสุขกับชีวิต ฉันหายใจเข้าออกเป็นความสุขทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกเป็นความมั่งคั่งทุกวัน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองที่สุด ฉันรักและเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณที่ชีวิตฉันเป็นเลิศและงดงามเสมอ ฉันเปล่งประกายกับโลกใบนี้ ฉันเป็นที่รักกับทุกคน ฉันเป็นที่รักกับเพื่อนๆ ฉันเป็นที่รักกับลูกค้า ฉันเป็นที่รักของคนรักฉัน คนรักรักฉันที่สุด ฉันเป็นที่รักของครอบครัว ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันมีชีวิตที่ร่ำรวย ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและอิ่มเอม ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ ฉันยอมให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างอิสระ ฉันอนุญาตให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่มีทั้งหมดในโลกใบนี้ ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตเท่าไหร่ก็ได้ เงินก้อนใหญ่ถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันไว้ใจปัญญาเศรษฐีในตัวฉัน ฉันเต็มใจอ้าแขนให้ความร่ำรวยทุกวัน ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ทุกประสบการณ์ที่เข้ามา ฉันมีสติปัญญาอยู่กับปัจจุบัน ฉันตอบสนองอย่างเศรษฐี ฉันเคารพศักยภาพของตัวเอง ฉันรับรู้ความเก่งของตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกความสุขและความสำเร็จ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อมีความสุขและร่ำรวย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตื่นเต้น สนุก และท้าทาย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นเลิศเท่านั้น ฉันทรงพลังและสงบนิ่งในจิตใจ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบจากภายใน ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ฉันโฟกัสทุกเรื่องได้อย่างแม่นยำ ฉันมีโฟกัสจดจ่อที่เป็นเลิศ ฉันมีสติปัญญาและไหวพริบเป็นเลิศ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุข ฉันใช้ชีวิตด้วยความสงบจากภายใน ฉันสงบสุขกับชีวิต ฉันหายใจเข้าออกเป็นความสุขทุกวัน ฉันหายใจเข้าออกเป็นความมั่งคั่งทุกวัน ฉันรู้สึกดีกับตัวเองที่สุด ฉันรักและเคารพตัวเองที่สุด ขอบคุณที่ชีวิตฉันเป็นเลิศและงดงามเสมอ ฉันเปล่งประกายกับโลกใบนี้ ฉันเป็นที่รักกับทุกคน ฉันเป็นที่รักกับเพื่อนๆ ฉันเป็นที่รักกับลูกค้า ฉันเป็นที่รักของคนรักฉัน คนรักรักฉันที่สุด ฉันเป็นที่รักของครอบครัว ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่รัก ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันมีชีวิตที่ร่ำรวย ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและอิ่มเอม ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ ฉันยอมให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างอิสระ ฉันอนุญาตให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่มีทั้งหมดในโลกใบนี้ ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตเท่าไหร่ก็ได้ เงินก้อนใหญ่ถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันไว้ใจปัญญาเศรษฐีในตัวฉัน ฉันเต็มใจอ้าแขนให้ความร่ำรวยทุกวัน ฉันอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ทุกประสบการณ์ที่เข้ามา ฉันมีสติปัญญาอยู่กับปัจจุบัน ฉันตอบสนองอย่างเศรษฐี ฉันเคารพศักยภาพของตัวเอง ฉันรับรู้ความเก่งของตัวเอง ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันเลือกความสุขและความสำเร็จ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อมีความสุขและร่ำรวย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตื่นเต้น สนุก และท้าทาย ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นเลิศเท่านั้น ฉันทรงพลังและสงบนิ่งในจิตใจ ฉันใช้ชีวิตด้วยความสุขสงบจากภายใน ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลฉัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐี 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 ฉันคือมหาเศรษฐี